TRADER'S VIBE คลื่นของเทรดเดอร์นะคะ เราจะคุยกันนะคะถึงพลังงานนะของคนที่สามารถเทรดทองคำได้แบบเป๊ะๆนะคะ เราจะพูดถึงคลื่นนะคะคลื่นที่เป็นคลื่นแบบเซียนเทรดทองอะ่ะแล้วเทรดทองเป๊ะๆปังๆเนี่ยเขาจะต้องมีคลื่นหรือมีพลังงานแบบไหนนะคะ คลื่นของเทรดเดอร์เนี่ยที่เป็นเซียนเทรดทองเขาอยู่ในคลื่นไหนกัน เอาง่ายๆเลย ถ้าเวลาคุณจะเข้าเทรดนะ คุณจะเทรดอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณตั้งคำถามกับตัวเองทุกๆแผนนะที่เวลาคุณจะเข้าเทรดนะ ว่ามั่นใจเปล่า มั่นใจไหมหรือว่าไม่มั่นใจ ถามแค่นี้เลย มั่นใจหรือว่าไม่มั่นใจ เหมือนตอนเนี้ยคุณกำลังจะ buy ทองนะสองสี่หกห้าตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่ามั่นใจปะหรือว่าไม่มั่นใจ ถ้าคุณไม่มั่นใจ คุณต้องถามตัวเองต่อเฮ้ยฉันยังไม่รู้อะไรอะหรือว่ายังไม่มั่นใจเนี่ยเพราะอะไร ถ้ามั่นใจเนี่ยเรามั่นใจเพราะอะไร ตอบตัวเองได้ไหม ถ้าคุณนะ เริ่มไม่มั่นใจในแผนที่คุณเทรดนะ หมายความว่าตอนนี้คุณอยู่ในพลังงานของฝั่งลบ พลังงานลบค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะ คือคุณอะกำลังอยู่ในพลังงานลบ แต่ถ้าคุณมั่นใจอะคุณอยู่ในพลังงานบวก ดังนั้นผลลัพธ์เวลาที่คุณเทรดนะ ถ้าคุณมั่นใจผลลัพธ์จะเป็นบวก แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจผลลัพธ์จะเป็นลบ ให้คุณแบบตามตัวเองให้ทัน ตามพลังงานตัวเองให้ทัน เพราะว่าพลังงานของเรานี่แหละที่จะดึงดูดผลลัพธ์ เข้ามาตามพลังงานตามคลื่นของเรา ถ้าหากว่าคลื่นของเราอะ สมมติว่า ตอนนี้นะเราแยกแยกเลเวลแบบนี้นะ ข้างบนนะ เป็น A ลงมาคือ B ลงมาข้างล่างคือ C แบบนี้นะ ถ้าตอนเนี้ยเราไม่มั่นใจ ตอนเนี้ยหมายความว่าเราอะยืนอยู่ใน C ซึ่ง C อะคือพลังงานลบ แต่ถ้าหากว่าเราอะไม่ได้รู้สึกถึงขั้นที่แบบเฮ้ยไม่ได้มั่นใจ แต่เรารู้สึกแบบ เฉยๆอะ เฉยๆนะ เฉยๆมันก็คือไม่ได้แบบลบแล้วก็ไม่ได้บวกหมายความว่าเราอะอยู่ในตรงนี้อยู่ในค่าแบบค่าเบสค่ากลาง แต่ถ้าเราอะ มีพลังงานบวก หมายความว่าเราอะอยู่ในลู่ A อะอยู่ในช่อง A ดังนั้นทุกครั้งที่เวลาที่เราจะเข้าเทรด เราจะเปิดออเดอร์เนี่ย เราวางแผนเทรดเสร็จ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราจะ buy ทอง ตอนนี้นะ เราบอกว่าเนี่ยฉันจะวางแผน buy go สอง สี่ หก ห้า ตอนเนี้ยสอง สี่ หก ห้าเนี่ยอยู่ในช่องไหนคะสำหรับคุณอะ A B หรือ C คลื่นแบบไหนคะถึงจะเป็นคลื่นของการเทรดทองแล้วเรามีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแบบที่วันนี้เราทำกัน คุณอยู่คลื่นไหน หรือว่าเฉยๆ อยู่ในคลื่น B หรือตอนนี้อยู่ในคลื่นที่แบบเฮ้ยมีความมั่นใจ อยู่ในคลื่น A มั่นใจแผนเนี่ยฉันมั่นใจแล้วฉันรู้ว่าฉัน buy ตรงนี้เพราะอะไรฉันมั่นใจตอบตัวเองได้ไหมเพราะอย่างวันเนี้ยที่ได้แบบเทรดกันมาทั้งวันนะคะคือเราเนี่ยอยู่ในคลื่น A พอเราอยู่ในคลื่น A มันก็เลยทำให้เราได้รับผลลัพธ์บวกๆไงเราก็เลยแบบ ที พี ที พี ที พี ค่ะ ทุกคนเราคิดดูว่า ผลลัพธ์บวกเนี่ยพลังงานมันเป็นยังไงเฮ้ยมันเข้าใจมันรู้ว่าเทรด buy ตรงเนี้ยด้วยเทคนิคอะไรด้วยกลยุทธ์อะไรใช่ไหมมั่นใจเข้าใจในกลยุทธ์ใช่ไหมสนุกใช่ไหมเราสนุกเรารักและสนุกกับการเทรดเฮ้ยเราเข้าใจเราอยู่ในคลื่นนี้เลยใช่ไหมคะแล้วอะไรอีก ที่เราอยู่ในคลื่นนี้ได้ เราวางใจ เราวางใจเราวางผลลัพธ์ปล่อยวางผลลัพธ์ก็คืออยู่ในคลื่น A ถ้าเราอยู่ในคลื่น A ได้เหมือนตอนเนี้ยนะที่เราจะเทรดกันอะจะบอกว่าเนี่ย เชียร์ภาพนี้นะคุณมั่นใจแค่ไหนอะ คุณมั่นใจแค่ไหนคุณรู้อะไรจากภาพนี้บ้างคุณรู้อะไรจากภาพนี้บ้างคุณมั่นใจแค่ไหนแล้ว ถ้าเชียร์แผนเนี้ย เอส แอล อยู่ไหน ที พี แถวไหน คุณรู้ไหม ดังนั้น จากภาพคุณจะรู้ว่าผลลัพธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ก็ตั้งแต่ตอนที่คุณตัดสินใจที่จะเข้าเทรดแล้วถ้าคุณรู้ว่าตอนนี้คุณอารมณ์ไม่ดีอ่ะคุณเตรียมเลยค่ะคุณอยู่ในลู่นี้ผลลัพธ์ของคุณก็จะเท่ากับลบถ้าคุณเฉยๆใช่ไหมคะแล้วคุณก็เข้าเทรดคุณก็แบบอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ดึงดูดทั้งลบแล้วก็ไม่ได้ดึงดูดทั้งบวกวันนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยแบบอาจจะแบบเข้าออเดอร์แล้วอยู่แถวนั้นหรือบางทีเฮ้ย ที พี พอ ที พี เสร็จปุ๊บคุณก็ไม่ได้ appreciate อะไรไม่ได้รู้สึกบวกอะไรมันก็เลยทำให้วันนี้อาจจะ ที พี ไม้เดียว แล้วก็เฉยๆไปแต่คนที่ ที พี ไม้แรกปุ๊บเฮ้ยเขา appreciate นะเขารู้สึกได้ในจุดกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเขารู้สึกสนุกนะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีเทคนิคที่เข้าเทรดเราแบบโคตรเจ๋งเลย ที พี แบบปังมากเขาก็พร้อมที่จะไปต่อเทรดต่ออยู่บนเส้นทางของความสนุกคือไปต่อไปต่อพัฒนาตัวเองต่อใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยู่ในคลื่น B อ่ะคุณอาจจะไม่ได้พัฒนาเลยเลยอาจจะอยู่แค่นั้นแหละอาจจะเป็นคนที่แบบโอเคแล้วพอแล้วเฉยๆก็อาจจะแบบวันละไม้ไปเข้าเทรดวันละไม้ไปลบก็ไม่เป็นไรบวกก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม มันจะเป็นคลื่นของพลังงานที่แบบไร้ชีวิตชีวามากๆเลยนะคะดังนั้นตอนนี้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะอยู่ในคลื่นไหนนะคะถ้าอยู่ในคลื่น A เป็นไงคะก็แบบโอ้โห ขึ้นอย่างเดียวดังนั้นเราเลือกได้ไหมเราเลือกได้ไหมว่าเราต้องการผลลัพธ์ไหนเราคือคนที่เลือกผลลัพธ์เองว่าเราจะเลือกอยู่ในผลลัพธ์ไหนจริงไหมเราเลือกได้ไหมว่าจะเอาผลลัพธ์ไหนเลือกได้ใช่ไหมคะ จริงปะ